โอ้โหวันนี้
ทำอะไรแดกครับผม
มาไม่คิดไม่ฝันว่ามากินเหล้าบ้านเพื่อนครับเกิดหิวขึ้นมานั่งกินแต่เช้าครับเนี่ยเหลือกันอยู่แค่นี้แม่งโคตรเมาเลย
เฮ้ยอย่าบอกว่าบ้านกูสิ
ไอเบียร์นี่อาหารเสริมครับ หิวเปิดในครัวไม่มีอะไรแล้ววันนี้จะหาอะไรกินกันละ
เดี๋ยวแนะนำตัวหน่อยนิดนึงว่าชื่ออะไรฮะ
อ๋อผม มดครับผมวันนี้จะมาลงมือทำอาหารให้ทุกท่านได้ดูไม่รู้จะกินกันได้ไหมแต่ก็ต้องกินครับเพราะมีกันอยู่แค่นี้นี่ครับสิ่งที่เตรียมไว้ที่จะทำกับข้าวกินกัน โอเค เดี๋ยวเริ่มหมดแล้วกันเจียวไข่
ไม่บอกชื่อรายการก่อนเลยครับ
โอ้นี่เราก็ดุ้นกันสดๆครับรายการครัวกระทะแตกครัวกระทะแตก
วัว
ไม่มีอะไรทำกันจะทำอาหารให้ดูกินได้ก็กิน
อันนี้เป็นเทปทดลองออกอากาศ
ทดสอบออกอากาศครับวันนี้
แดกเหล้าเยี่ยอะไรวะไม่เปิดโซดา
กูแดกมาจนย้ายมา3ที่ละ
เดี๋ยวเปิดโซดาทำไมครับน้ำแข็งไม่มี
อ๋ อน้ำแข็งไม่มีน้ำแข็งหมดด้วย
มึงจะแดกเบียร์
แดกเบียร์ใส่เหล้าใส่น้ำแข็งด้วยกูเมามากแล้วครับวันนี้
แดกเบียร์ก็ เบียร์ก็พอครับไม่ต้องเปิด
ไม่เปิดใช่ไหมโอเค